กล้อง sniper นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบยิงไกลๆนะฮะระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสองร้อยเมตรอย่างเงี้ยนะครับ กล้องระยะไกลพวกนี้นะครับ ก็จัดการได้เลยตัวนี้นะฮะแจ่มเลยทนทานมากครับ สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับผม นี่อีกหนึ่งตัวนะฮะสำหรับท่านที่ชอบยิงระยะไกลนะครับ นี่เลยนะฮะ sniper แท้นะหกขีดยี่สิบสี่คูณห้าสิบมีไฟปรับหลานะครับ เดี๋ยวเส้นเล็งนะฮะผมจะลงไว้หน้าคลิปนี้เลยนะครับเส้นเล็งมินดอทจุดไข่ปลานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดนะตัวกล้องเนี่ยขาจับมันมีแถมอยู่แล้วนะฮะ มีท่อบังแสงแถมนะฮะมีฝากระดก ด้านหน้าด้านหลังแถมฟรีนะฝากระดกนะครับ เพิ่มไปกว่านั้นนะฮะเรามีไฟฉายคาดหัวของดีด้วยระดับน้ำของดีด้วยนะครับแถมฟรีไม่ต้องซื้อนะครับตัวนี้ราคาแค่ สองพัน กว่าบาทนะฮะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดเลยนะครับว่าลูกเล่นเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะฮะเริ่มยิงได้ตั้งแต่ระยะ ประมาณ สิบถึงสองร้อย เมตรเลยนะครับตัวนี้นะฮะ สิบถึงสองร้อย เมตรนะฮะ กล้องเกาะกระยาวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ผมวัดให้ก่อนนะครับบางท่านถามว่ายาวประมาณเท่าไหร่นะฮะ ประมาณนะฮะโดยประมาณสิบหกนิ้วนะครับเพราะกล้องพวกกล้องยิงระยะไกลมันจะยาวและใหญ่เป็นเงาตามตัวนะครับ มีฝากระดกหน้านะฮะ มีฝากระดกหลังนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีท่อบังแสงด้วยนะครับ ท่อบังแสงก็ ก็แถมฟรีต่อข้างหน้าที่ได้เลยนะฮะท่อบังแสงต่อข้างหน้านี่นะฮะเอาฝากระดกออกก่อนนะฮะก่อนจะใส่ท่อบังแสงนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นคอท่อยี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยคอท่อตัวนี้ยี่สิบห้ามิลหรือคอท่อหนึ่งนิ้วนะครับ มีไฟแดงเขียวนะฮะเปิดปิดไฟตรงนี้นะฮะหมุนไปเรื่อยๆ ไฟมันจะเปลี่ยนโหมดแดงเขียวไปเรื่อยๆนะครับ เป็นปรับนอก ล็อกได้ set zero ได้นะ set zero ก็ ไขหกเหลี่ยมตัวนี้ set zero ปรับนอกนะฮะปรับนอกของระบบ ของระบบ sniper จะเป็นอย่างนี้และให้เราคลายตัวล่างนี้ก่อนนะฮะเนี่ยคลายตัวล่างนี้ก่อน แล้วเราถึงจะหมุนนะฮะหมุนเสร็จแล้วก็หมุนล็อกตัวนี้นะครับทั้งสองปุ่มเลย คลายตัวล่างก่อนนะฮะแล้วค่อยหมุนนะครับ มันจะดังกิ๊ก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 เนี่ย หมุนเสร็จแล้วค่อยล็อกตัวนี้นะครับ คอท่อยี่สิบห้ามิลนะฮะ ระยะ สิบถึงสองร้อย เมตรสบายๆทั้งลูกกดไรเฟิลปืนลมได้หมดเลยนะฮะเพราะมันซูมยี่สิบสี่เท่า นะครับหน้าเลนส์นี่ห้าสิบมิลลิเมตรหน้าเลนส์ใหญ่นะครับ อัดแก๊สกันฝ้ากันน้ำนะฮะ กระจกใสกิ้งเลยนะครับ หน้าเลนส์ใหญ่ห้าสิบมิลนี่มองชัดเจนมากเลยนะครับ ของ sniper แท้นะฮะมีประกันหนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับพวกนี้นี่เบิกวังบุรพานะครับ ก็สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ สินค้าก็มีตลอดนะครับตัวนี้เลยนะครับ ขายดีนะฮะ สองพัน กว่าบาทเก็บเงินปลายทางกระเพิ่มร้อยหนึ่งนะครับ ของแถมเพียบๆเลยนะครับ พวกนี้ก็จะมีเอ่อคู่มือเรามีอยู่แล้วนะฮะคู่มือพวกคู่มือพวกผ้าเช็ดเลนส์ผมไม่ได้เอาขึ้นมานะแต่มีอยู่แล้วนะครับอยู่ในกล่องนะครับ สนใจโทรหามาได้นะครับทักหากันได้เลยครับผม ติดไฟฉายติดเลเซอร์ได้นะฮะเพราะคอท่อมันยาวมันสามารถเพิ่มไฟฉายเพิ่มเลเซอร์ได้ใครจะติดเลเซอร์ไฟฉายก็เพิ่มได้ตรงคอท่อ ยี่สิบห้า มิลนี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ